สบายดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีกับฉีสุขสุขคนเด้อครับเมื่อนี้สิออกไปเบิ่งสวนมั่นพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะหลังจากหมดพยปยามดนเนียเมื่อนี้กัสิเอาพูยเนาะเอาหนันยสือพูยมาเสใส่พูยอันเราจไปใส่มั่นนี่แหละพี่น้องแต่บ้านโดนโดเฮาซาเด็กกระตายก็ได้สิได้ดใส่รถ มอใส่ไปซะแบบหนุ่มแบบโอ้แบบแห่งยืดยืนเดินไปสูกคนนาะงพย่มาสองสอบเนาะะเอาไปใส่คอมอนอยสอบหนึ่งแล้วก็ให้ไอวินสอบหนึ่งเนะาะวันนี้พี่น้องจะไปสวนช่วงน,นี้ถึงใส่อันไอวินเพิ่นลงหน้าเนาะลงมาเห็นหน้าพ่อป้าเห็นเพิ่นโทรมาว่าเดือดหนงหน้าเลยนะเนาะเพิ่นอาจจะบริยูสวน ก็จะเอาเอาปุ๋ยนี่ไปไว้อยู่เขื่อนเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็มือสิบใบบานก็ได้จังสีอันนี้ตั้งสิได้ไปใหม่เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันช่วงนี้้ากะฝนเสาตกก็ได้สิเกี่ยมองไปเบิ่งพี่น้องอยากมันฝนมาอีกก็สิบ้านยางก็ได้แต่สิไปเบิ่งชวนแต่สิไปลบหยาตัวมันยังเดือนนี่เนาะมาเบิ่งกันพี่น้องสิไปอัปเดตชวนให้เบิ่ง ไปกำลังรัดม mm ือนพอเลยไปหมูปากหมูเบาเนาะเหน้องรัดนั่งถึงปุยก็ลดดบเนี่ยจะเช็ดจังไรนาะพี่น้องเนาะอยากเอาขึ้นมาได้ทั้งขนทั้งรถอยู่ไปพี่น้องเดี๋ยววันนา้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางไปเนาะว่าทางมันสิญหยาดจำได้จะเอาปุ๋ยไปเนี่ยต้องอัน รถไทยกับยางหัวพี่น้องก็เด,ด้เอาไปซาเด็กกระตายซาเด็กกระตายมันด้วยทางน้ากล้ายก็เลยเสียเอารถแทนเนี่ยไปซะพี่น้อง ต้องถึล้วมาพี่น้องเลยตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเบิงสวนเนาะหลังจากเอาปุ๋ยใบอยู่เพื่อนไอ้บินก่อนพี่น้องไอ้บินไปดำหน้าเนาะสวนยังดำหน้าอยู่ก็เลยเอาปลาไปห็แล้วก็มือแล้งที่สิบบอกเพิ่นมาเบิง่งเดี๋ยวมือนี้สิมาลกหยาต้มน้ม่ทันเดี๋ยวเนาะ มาสิมาเติเงกับข้าพี่น้องเลยข้าดำหน้าข้าดำหน้าแล้วก็เอือยอีกบํสบายอีกแน่ก็ได้บุญเลยมากข้านั่นข้านี่เน,นี่ยพอดีสิมาลกโตมันพึ่พนแดวนเีเนี่ยน่กาเนาะฝนฝนตกตลอดโอ้โห bốc tốn như bốc thăm đệ đợi diễn nhỏ ha mà nhá thế này tới thẳng mình bộ nhạc bên đây bên kia mặn bữa đấy dạ,

ว่าจะเป็นยังอยู่บ่พี่นี้ใช่ไหมารอดุดเบิ่ง บอลน้ำลายปะนี่มันเป็นหย้าหลบใหม่รบปเป็นหยาหลบเก่าอะรวะหลบเก่าเนาะหลบใหม่บอหยาเป็นหาเนาะสมาลบตัวนี้เหล่ามันเดกบเลม่ากคือ ได้เนี่ยนี่กับบคื้นหมาหญามันทมดิลกเลยนะเทียนีลเนะาะเดี๋ยวห้อลกหญาชุ่งนี้เดี๋ยวแล้วก็จังสิได้กนะลับเนาี่ยก็มือนาจาังสิดแล้มาปานพุ้ย ก็ไล่เติอบอยู่บนหูวะพุ้ยสิพาะบอกเขามาสอบเดียวนี่ซื้อสอบเดียวคนละสอบ่นีไปพี่นอ้องหนาตัวมันเดือเนาะเดี๋ยวมื่อนี้บอหน่อยสิลกตัวนี้ให้มันเลว้วแล้วก็จังสิได,ด้เมื่อมื่อนาจังสิมาบ้านพุ้ยบนหูว่าพุ้ยสอบหนึ่งสิเพอบวะน้องพี่น้องเนาะเดี๋มันกันดิโตต้ตนงาม โตต้นบอบอแงมก็มีพี่น้องก็บอกหุว่าตัวไรมันงามตัวไรมันบอแงมบ่เคยเห็นมันจังเถื่อนี่แหละชุบเบื้องย่างแถวนั้นอยู่ตัวนี้ย่างเดียบอนี่แหละพี่น้องเบอนี่กับบ่อนั้นมั้งที่เราว่าทันโรเบากระชมาโรคอันแล้วจังสิมาบานพุยใส่หญ้าทมมันมันกระบอกขึ้นเลยเห็นบ่พี่น้องมันเหาอ หญ้าอันพันหญ้าทมและมันมันบ่ขึ้นเลยป่ะเดี๋ยวลกตัวนี้ให้มันแล้วก่อนแล้วก็จังสิเมื่อพีงตอนนี้นายก็ลกลายเติบเนาะบอนที่เฮาลกบ่ทันแล้วเพี่น้องลกมากองซึ่งหากมัน หไงแห้งเนาะแถวซุ้มมันเกิดใหม่ก็ร้ายเนาะเห็นบ่เป็นป่ายจิงสนมันเนี่ยเขาเอิ่อหนาหลบซ้องวะเนี่ยนี่เขาต้องมาลกเท่ๆมันขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้องเลยหนาตัวนี้มันหลบแรกเนาะลกออกไปกับโบเห็นมันเนาะมันมันบ่เกิดเนาะเห็นบ่มันเป็นจังสิบ่งาม นี่ตะหากบักใหญ่บักใหญ่ลกออกไปพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวไหลหญ้าถ่อมกระเดืองสิตายเบิดเนาะเบิ่งพี่น้องเุ่มเกิดใหม่ก็หลายเนาะเห็นบุ่่มเกิดใหม่นี่เห็นบ่พุ่นแนมเข้าไปมันเป็นหญ้ารอบ2เนาะเาต้องได้มาเอาหญ้ารอบ2อีแนี่พี่น้องเอ้ย ลกห้าเลยแล้วกับบ้านพุ้ยเลยเนาะบ้านนี่โู้่าพุ้ยสอบหนึ่งสิพ่อเอาพี่น้องคอมเมนต์เ,เด้อแต่สิใม่เบิ้งพื้นที่เหน,นื่อยเหนื่อยมาลกคนเดียวมาเนี่ยผลอันบาดิบาสิพาบาดิมากับเพิ่นบ่ทันมาเนะแต่บ้านนี่เพิ่นไปนลบหน้า để mặt của điều tôi ní cả nhang nè ní cả nhang nè nè cả nhang nè cả nhang nhang nè cả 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 ແລະພີ່ນ້ອງເຊ່ອງນີ້ມະລົກເຊ່ອງນີ້มันອັນຍຸນຍຸງຍຸງອຕດີແຕ່ໃສສືແຄຍມສາະວວ່າຍາຶຍມັນົກຫານຍ ต้นหญ้าโอ้แม่พี mother mother, ่น้องกำลังดกพอดีสิลกใซุ่มนี้แหละพี่น้องเห็นมันแล้วเลยกันสิกรับสียางไปหล่อเบิ่งสวนก่อนสีกรับุ่มนี้แมนบอนที่ดกบาดล้วแต่หลอบแหลกพี่น้อง lát lát lẹo lát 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 tụi lát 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 tụi lát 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 nạm, thứ nạm à. chỉ mà lát lát mà bưng lát どこにある Hoặc mất họ còn nhỏ nàng bay nắm nào nắm bay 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 เดี๋ยวจะมารีวิวหลอๆสวนมันนี่มันจะเป็นบอนที่แบบมันงามเป็นบอนเนาะบอนนี่อยากถามว่าพี่น้องอเขาขวนใส่ผู้ยิวบอจน,นซุ้มมันกรลังตรงนี่แต่ว่าซุ้มนั้นงามเนาะซุ่มแค้มหัว <c oughs>

ลำใหญ่นี่แต่ปลาส้มกลางอีกกระบองามอีกวันแถวกกบดูเนาะแถวนี้เขตแถวนี้เห็น,นบงงามเนาะมันสีงามแต่เบื้องแขมหัวนี่แหละพี่น้องสุ่มนี่เขาขวัญใสุู่้น้ำอีกปะรือปลาเขาใส่แต่จุ่มมันบงงามบ่พี่น้อง ข้อมิเนเดอบาบรอนิสอพุยมาสูรสิบหาสิบหาเนาะพุยกากระตายโบจักรืิอึจะได้สูตรตัวนี้มาจะเอามาบานใส่ตดมันเป็นต้นเป็นต้นไปแถ่นี้ยังยาบุษนเกิดเนาะเอาลกไปบางยานี ัดมานี่มันกระสมีโตที่เอากำลังลกคยาออกไปเนาะกระสมีโตมันท่านข้นแน่เห็ไนไหมเนาะโตฮางแน่ก็มีคือจังสิ่เอาก็ควรใส่ปุ๋ยสุ่มที่มันมองงามบอกสุ่มมันงามาก,กปะปะ ได้พี่น้องสอบหนึ่งคือสิบบ่อเพาะเปิงส่งตรวมันกระลายเติบมากแม่สอบหนึ่งคือสิบบ่อเ <c oughs> พาะ <c oughs> แถวนี้ก็ยังบ่มีฮอดมันเนาะพี่น้องเนาะมันมันบ่ขึ้นเพราะว่าอย่าทมมันแต่ก่อนเอาก็สิมาใส่ปุ๋ยแต่ละต้นแต่ละต้นเอาหั่นแหละดิพี่น้องคือต้นจังซี่ใส่ปุ๋ยเอามันบ่ขึ้นบาดเนาะตที่มันบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย อันก็อยู่ซ้ำเกา่าเดี๋ยวฮต้องใส่ผู้อมันจังสิขึ้นให้มันซ้ำกันเนาะป่ะพี่น้องเลยเราจะพามาสำรวจอซ้ำนี้ก่อนมืออื่นสิมาบานผุ้ยเดี๋ยวบ้านน้อยก่อนจะได้กลับก็แนลนะ้วแนี้มืออื่นพอได้ดจังสิเอาผุ้ยมาใส่มัน ุมันจีด้เนาะและพี่น้องมันหอ้อมมาเบิ่งกันมาปีนสีสิโอเคอยู่บ่นเนาะในการเห็ดมันเนาะไปเดินทางกับก่อนพี่น้องมันสิคำก่อน